ครับก็พบกับ YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วครับของวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ พอดีเราย้ายมะเขือพวง นะจากสวนหลังบ้านซึ่ง เมล็ดมันก็คงจะหล่นแล้วก็งอกขึ้นมาเองที่สวนหลังบ้านนะครับเป็นมะเขือพวงพอดูจากใบแล้วน่าจะใช่ละ ก็เราก็ได้ย้ายมา กระบะดินเผา นะ ก็ตอนแรกกันนึกว่าจะไม่ติดแต่ติดละรากเดินละโตขึ้นละ นะเริ่มใบใหญ่ขึ้นเจอฝนด้วยทีนี้เราก็จะต้องย้ายลงดินเพราะว่า ต้นเขาค่อนข้างจะสูงพอสมควร เราจะย้ายลงดินในบริเวณโน้นนะฮะ นะใกล้ๆกับ วงบ่อซีเมนต์นะครับก็พอได้รับแสงอยู่ เดี๋ยวเราจะแซะแซะแล้วก็ขุด ออกไปปลูกตรงนั้นนะฮะ ก็เป็นช่วงเย็นละ นะทำในช่วงเย็นเพราะว่าเวลารากขาด มันจะได้ไม่คายน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วก็ ทำการแซะ ครับก่อนอื่นเราก็เตรียมเสียมนะครับ เสียมเอามาแซะแซะก็งัดๆโดยรอบรากมันคงเดินมา วนรอบ ประมาณสัก รัศมีก็ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ละ แต่ก็ไม่เป็นไรขาดบ้างก็ไม่เป็นไร อ่าเราก็จิกจิกให้เป็น เส้นระวง เพื่อที่จะ งัดเอาติดดินไปด้วยบางส่วน นะเราคาดว่าน่าจะออกมาสักสัก สิบเซนโดยรอบก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเซนประมาณ นะ มันตื้นๆนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันรากมันยาว มันก็จะรากขาดเยอะ อันนี้เราทำตอนเย็น อ่าเดี๋ยวก่อนนะจุดจุดที่เราจะทำตรงนี้เราได้ขุด ไว้คร่าวๆไว้หลายวันก่อนละ อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรางัดตรงนี้ก่อน งัดออก นะดูใกล้ๆนะครับ ได้ไหมลองดูก่อนนะ อ่าติดขึ้นมาละ ก็พยายามไม่ให้ ดินมันแตกมาก ครับเดี๋ยวเราเอาตรงนี้มารองรับไว้ อืม เนี่ย เดี๋ยวนะ ครับรากมันก็ นิดหน่อยเออเราไม่โดนไม่โดนรากเขาเท่าไหร่เพราะมันยังไม่ไม่รอบตัวยาวเท่าไหร่ ครับเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ปุ๊บแล้วก็รีบขุดเลย ครับย้ายกล้องไปตรงจุดโน้นก่อน ครับเราขุดตรงนี้ให้ลึกลงอีกสักหน่อย อ่ะคราวที่แล้วเราขุดไว้หลายวันละ ตรงนี้มันตื้นไปละ อ้าวขุดมาเจอไส้เดือนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขา ลงไปเอง เอ้าลงไปแล้ว <laughs> งัดขึ้นมาก่อนอ้าวลงอีก ครับก่อนอื่นเราก็โรยปุ๋ยหมักไม่พริกกับกองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะตามสูตร มาตรฐานของเรา <laughs> โยนลงไป นะครับใต้ ก้นหลุม นะครับเมื่อกี้เราเห็นไส้เดือนแวบๆ นี่ไส้เดือน โกยลงไปเลยโอเค ไส้เดือนหรือกิ้งกือ <laughs> นะมันดินมันสมบูรณ์มันมี ใบไม้เริ่มจะเน่าแล้ว โอเค เราเอา มะเขือพวง นะต้องรีบมาลงเพราะว่าเดี๋ยวรากมัน อาจจะขาดเยอะกว่านี้ นี่ครับ มะเขือพวงใบหยักๆครับ โยนลงไปเลย อ้าวจัด อืม โอเค เจอไส้เดือนละ นะเจอไส้เดือนละ เอาใส่ลงไปเลยนะฮะ ที่อยู่เก่าเขาเมื่อกี้เราขุดขึ้นมาเจอเขา ให้ลงไปบ้านเขาเหมือนเดิม ที่เดิม ครับ มี ดินถุงดินอะไรอยู่แถวนี้ก็ อ๋อเขาจะขึ้นมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป อืมถมดินเลย ดินดินในถุงนี่เราปรุงไว้แล้วนะฮะ อ่าเทไปเลยครับ นี่ โอเคเดี๋ยวโรยปุ๋ยหมักไม่พริกกับกองอีกนิดนึง สูตรวิศวกรรมมิโจ สองสามกำมือ โอเค แล้วก็ เกลี่ยๆนิดๆ ไม่มีไก่แล้วเดี๋ยวนี้ ไก่อยู่ในเล้าแล้วไม่ไม่ออกมาแล้วหมาก็ ไม่ค่อยมายุ่งตรงนี้ละอู้ระวัง เดี๋ยวจะ ขาดซะก่อน อ่ารดน้ำได้ละ ก็ตอนเย็น ลดการคายน้ำเผื่อรากเขาขาด นะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมารดก่อน ครับเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลย ตอนเย็น ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะติด เพราะรากเมื่อกี้ก็ดูเหมือนจะไม่ขาด ครับเดี๋ยวก็ค่ำละใกล้จะห้าโมงเย็นละ รดเยอะๆหน่อย มะเขือพวง ชอบกินอยู่แล้ว สมุนไพรอาหารพื้นบ้าน นะเป็นสมุนไพรด้วย อืมรดเยอะๆเลย ครับก็เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม YouTube Channel ช่อง Smart Farmer Online